ได้ยินแต่เสียงมันก็ลงงัวพี่น้องอึกกระทึกอยู่ สบายดี สวัสดีจ้า สุหม่องสุบ่อน สุผู้สุคน ทุกที่ทุกท่านทุก ทุกบ้านทุกเฮือนเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้ก็นาตาลีมาอั่น มาหลิ้นนาละสาวพี่น้อง มาหาย่างหลิ้นแถวนาเพิ่น ตะเว็นก็ค่อยค่ำลงแลงเลยพี่น้องเอ้ย เริ่ม เริ่ม อ่า เริ่มรับป่าไม้แล้วบรรยากาศก็ดีดีพี่น้องมืดฟ้ามืดฝนครึมๆบ้านใดบ้านหนึ่งพี่น้อง หลังจากที่ว่าร้อนอ้าวมาเบิดมื้อเบิดเว็น ก็ตกแลงมาประมาณ จักโมงวะ ก็ประมาณนี้นะบ่จักโมง ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเป็นกุ้มเป็นโงนมาพี่น้องพู้ ก็บ่รู้ว่าสิตกหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะพังไปพังเบิ่ง บรรยากาศก็เย็นแท้เย็นว่าพี่น้องตอนนี้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาโอ้ยหัวไม้เพิ่นหลุดแล้วบัดนี้ขออนุญาตบัดคำ บรรยากาศพี่น้องคักๆพู้น อันนั้นคือมืดฝนมาแล้วพี่น้องพู้นมืดฝน วิถีชีวิตชาวนาพี่น้อง เพิ่นก็ หลังจากที่ว่าแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็ปลูกมันพี่น้องอึกกระทึกลึกล้นเจ้าปลูก ข้อยปลูกในบ้านนาตาลีนี่ก็ปลูกหลายหลายพี่น้องหลายคนปลูกได้ แต่ว่าเพิ่นปลูกกัน เพิ่นซันเอานะพี่น้องเพิ่นบ่ได้นอนลงใด หากสาวนาตาลีเห็นนั่นพี่น้องอันทางอัน ฝั่งอันอำเภอทะนุมานนาตาลีเคยไปเคยไปรับจ้างปลูกซอยเพิ่นน่ะนอนลงพี่น้องมันน่ะนอน นอนปลูกอันเนาะอันมันน่ะลำมันน่ะนอนลงหั้นนะเฮ็ดเป็นขอเป็นขอแล้วนอนลง นี่เพิ่นตั้งเอา ก็ถนัดไผถนัดมันเนาะพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศยามนาทุ่งไร่ทุ่งนายาม แลงๆเนาะพี่น้องบ้านนอกบ้านนาเรา ก็ม่วนไปแบบหนึ่ง ก็สนุกไปแบบหนึ่งอยู่บ้านนอกบ้านนาพี่น้องหาอยู่หากินค่ำมาแลงมาช่วงนี้ก็โพดโพว่าปลาแม่น้ำโขงน่ะขึ้นพี่น้องอู้ยไผก็ถิ่มรั้วถิ่มสวนถิ่มปลูกมันก็ปะไป เออ เฮ็ดหยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ปะไปปล่อยไปไปเอาปลาเพิ่น พี่น้องปลาแม่น้ำโขงกำลังขึ้นขึ้นแท้ขึ้นว่าฮอดยามฮอดฤดูพี่น้องเพิ่นก็ขึ้นขึ้นหลายเดะปลาขาวปลาขาวปลาอิหยังนี่แหละ มีบ่ปลาขาว ปลา อั่นปลา ปลาสร้อยปลา ปลาขาวปลาอั่นหยังเกล็ดแร้ปลากะปอมปลาหมักบานปลา สะอี ปลามันหมู ปลากระทง ปลาลิ้นหมา ปลาหลายอย่าง ปลาหลายแนวพี่น้อง ปลาเปี้ยน ปลาปาก <coughs> หลายปลาแท้พี่น้อง อันว่างนาตาลีออกมาเนี่ยก็ออกมาจากในบ้านแล้วก็เห็นเฒ่าอันหนึ่งเพิ่นก็ได้ ถุงหนึ่งพี่น้อง โพดโพปลาเพิ่นใส่รถเพิ่นมาเพิ่นพาดที่อัน พาดใส่อัน รถเพิ่นละมาขึ้นมาแต่แม่น้ำคลองพู้นพี่น้องเพิ่นก็ซื้อมาเพิ่นก็สิมาเฮ็ดส้มเฮ็ดห่อเฮ็ดขายแถวนั้นนี่เพิ่นก็ขายให้ผู้คนเด้อพี่น้อง คือจะว่าเพิ่นได้ยินเพิ่นเว้าว่าโลก็บ่แพงนะพี่น้องก็พออยู่พอกินอยู่ได้ ในบ้านนี่เพิ่นขาย ทุ่งนาสุดแสงหูแสงตานะพี่น้อง อู้ โพดโพ ยามดำน่ะกองก้นเทะเลอเทะเลอคือเทิงฟ้าพี่น้องเอ้ยหน้าก้นสู่ฟ้าหน้าสู่ดินว้ายเว้ามาแล้วก็เมื่อยๆพี่น้องแต่กี้แต่ก่อน กำเริ่มพ้นอ่าเริ่มลมมาแล้วพี่น้องเริ่มลมมาแล้วก็จะพาตกให้นางฮอดเรือนก่อนนะพี่น้องเอ้ย ตะเว็นก็เริ่มตกดินเรียบก็เริ่มสิลงดินเรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้ยบรรยากาศยามแลงม่วนเท่ม่วนว่าบ้านนอกบ้านนาพี่น้อง เอาน้ำบ่นี่ ย่างไปมาไปเห็นน้ำคูมันคลองมันก็คลองบักใหญ่เพียงหัวเข่าส่ำหัวสิใหญ่ส่ำแขนโอ้ยโพดโพคลองมันพี่น้องเอ้ยอันนาละสาวน่ะหัวมันน่ะบักใหญ่ช่วงบ่อนนั้นบ่อนนั้นมันเป็นดินทรายเอ่อบ่แม่นเป็นหินแห่เพิ่นน่ะหัวมันน่ะใหญ่ บางนะ เพิ่นก็พอใช้พอจ่ายพอได้อั่น พอได้แก้พอได้ปลดอยู่ในเรือนในชานพู้นเด้อพี่น้อง โอ้ พอแก้ขัดอยู่พะนะเพิ่นว่า จ้างดุดจ้างไถก็ โอ๊ยๆขออนุญาตเด้อ คือว่าไร่ไร่เท่าใดไร่ละสองพันบ่ ถ้าเป็นเงินไทยนะไร่ไร่สองพันบ่นี่นี่แหละ <coughs> อันนั้นก็คือเถียงนาน้าสาวพี่น้อง นาตาลีก็จอดรถอยู่พู้นแหละก็ว่าย่างมาทางพี่ก่อนกิลม ชมวิวตรงนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ในนาเพิ่นก็เป็นตาอยู่แต่เช้าพี่น้องเถียง เข้ากับบรรยากาศยามไร่ยามนาเนาะพี่น้อง พู้น ค่ำมาแล้วก็ดังไฟควนอุกควนอ้าวตามประสาบ้านนอกบ้านนาพี่น้องโอ้ยม่วนเด้พี่น้องแบบนี้นะ บางมื้อก็ฝนตกรินก็ม่วนแบบหนึ่งพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาเราเนาะพี่น้องม่วนจะได้ม่วนแบบใดแบบหนึ่งลางเทื่อก็ยามมื้อแลงมาคือกบเขียดร้องแซวซ่าก็ม่วนแบบหนึ่งพี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนนาตาลีเคยนอนนานำพ่อใหญ่เถียงตัวนี้แหละ นอนเนาะพี่น้องนอนในเถียงนี่แหละ ก็เคยเว้าออกคลิป หลายคลิปหลายเทื่อหลายทีแล้วพี่น้องผีหลอกนะพี่น้อง เคยเว้าไปหลายเทื่อหลายทีแล้ว นอนเถียงหลังนี้แหละ อัน อันหัวกระไดน่ะก็บ่ได้ บ่ได้ดึงขึ้นเทิงดอกพี่น้อง เชือกผูกแล้วก็สูกออก สูกออกทางนอกนะพี่น้อง อัน อันนี้บ่แม่นผีหลอกดอก มื้อน่ะบังเอิญเชือกผัดขาดพี่น้อง เชือกมันพันบ่ดีเนาะ เชือกมันพลอย นาตาลีแล้วก็บัดสินอนแล้วก็โยน อันโยนออกไปนะหัวกระไดพี่น้อง คือ โยนออกไป มันละบ่อยู่ มันละ มัน มันละหงายหลังต่ำเชือกขาดแล้วลงก็บ่ได้ พ่อเฒ่ากับหลานพี่น้องลงเถียงก็บ่ได้ เฮ็ดจั่งใดก็ลงบ่ได้ เถียงผัดสูงเนาะ ลงก็บ่ได้ นาตาลีก็มาเบี้ยนลงนะกอันกกเสาน่ะเสียนปักเบิดพี่น้องเอ้ย เว้าให้ฟังว่า แต่กี้แต่ก่อนเคยนอนนากับเพิ่นเนาะ แต่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นก็ไปแล้ว โอ้ยเว้าไปเว้ามาแล้วคิดฮอด แนวอยู่แนวกินพี่น้อง อยู่บ้านนอกบ้านนาเรา สอนแนวอยู่แนวกิน มดแดงก็ผ่านไปแล้วเนาะพี่น้อง จักจั่นก็ผ่านไปแล้วยังแต่เห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดไข่เห็ด อ่า เห็ดปวกเริ่มออกมาแล้ว แต่ยังเพิ่นก็เป็นหลายรุ่นหลายต่าวยังพี่น้อง ยังมีหลายรุ่นหลายอันนั้นอยู่ ยังบ่เบิดดอกเห็ดปวกนะ จนว่าเกี่ยวข้าวแล้วมันจั่งเบิด อันนี้คือบรรยากาศยามแลงพี่น้องมืดๆว่าใดบ้านหนึ่งเด้อ สีกล้องนั่นก็บ่แจ้งบ่แจ้งบ่ใสบ่งามปานใดพี่น้องก็อย่าว่ากันเด้อ มีแต่สวนมันพี่น้อง โอ้ยโพดโพ คูมันก็คูใหญ่ๆ คู คู คูมัน วันนี้ว่างเวียกว่างงานแล้วมาย่างเล่นอยู่นาละสาว หลังจากที่ว่าเลิกเวียกเลิกงานแล้วพี่น้องอยู่บ้านอยู่เรือนเรา มีสองสวน สวนนี้แฮ่งใหญ่คูมัน คู คูเพิ่นบักใหญ่เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะหัวนี่หัวนี่เพราะว่าอันสวนนี้น่ะหัวใหญ่นะเพิ่นเอานะ เพิ่นยังบ่ทันได้ปลูก เพิ่นปลูกไปทีละไร่ แนมไปเพิ่นนั่นแนมหาน้าสาวเพิ่นกำลังเกลือเป็ดเกลือไก่ ตามประสาบ้านนอกพี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเถียงเพิ่นก็ม่วนม่วนเป็นแบบธรรมชาติเนาะพี่น้อง ยามฝนก็อยู่นี่นะเพิ่นน่ะยามแล้งก็อยู่นี่เพิ่นบ่ได้เข้าไปนอนบ้านนอนเรือนนะพี่น้องเพิ่นอยู่นี่ประจำเลยเพราะเพิ่นมี มีสวนมันเนาะพี่น้องเนาะสวนมันสองสวนเลย คนละภาคข้าง อันฝั่งนี้น่ะสิเป็นของลูกชายพี่น้องคนเดียวเลย ฝั่งนี้เป็นพ่อกับแม่พี่น้อง เพิ่นปลูก พอได้ออมพอได้เก็บพอได้เงินคำคำแก้วเพิ่นก็พอได้กินอยู่พอได้ใช้อยู่พี่น้องซื้อปลาแดกแป้งนัวเพิ่นนั่นละ เว้าไปเว้ามาไปเห็นยอดขี้เหล็กพี่น้องไปเบิ่งก่อน โพดยอดขี้เหล็กงามโพดพี่น้อง แกงใส่นางเค็มพี่น้องแกงใส่บะแดง กะฤดูนี้บ่พี่น้อง ฤดูนี้แล้วหึแม่นบ่วะ จักยามใดอนาตาลีไปอั่น ไปหลิ้นนำเขาเจ้าจักฤดูใดน้อเขาเจ้าแกงมดแดงกับขี้เหล็กให้กินนั่นแกงไข่มดแดง แกงไข่เอ่อแกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงแซ่บแซ่บเขาเจ้าย่อมาสู่กิน ไปกิน นำเขาเจ้าผัดบ่กินกับข้าวพี่น้องสดกินซื่อๆเขาก็เตะสิเหลือใจ แซ่บแซ่บ ยอดใหญ่คือดอกพู้น เอาคือว่ามืดฟ้ามืดฝนคือว่าเงียบไปแล้วบ่ เออจืดไปแล้วจางไปแล้ว ก็ขอบุญขอบคุณนะพี่น้องทุกผู้ทุกคนผู้เบิ่งผู้ชมผู้ติดตามนางตลอดมาพี่น้อง ขอบุญขอบคุณหลายๆ ถ้าว่าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางแหน่ หรือว่าถูกอกถูกใจอีหลีแล้วก็อย่าลืมจะผ่านกดกระดิ่งพี่น้องเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ต่อไปนะพี่น้องเนาะพอคลิปหน้าก็จั่งซี้แหละ คลิปถ่ายวิถีชีวิตลางเทื่อก็กินข้าวกินน้ำนะพี่น้องก็อย่าว่ากันเด้อจ้า อันหัวหน้าเพิ่นถือหยังมาเด้ ไปเบิ่งก่อน ไปมาแล้ว กล้องในย่างแฮงบ่ได้ย่างแฮงบ่ได้พี่น้องคอยจอบไป ว่ากล้องนางไม่ดีเหมือน เหมือนเพื่อนเลยมันบ่กันสั่นหั้นนะ นางก็สิเมื่อย้านฝนห่ำ มาแต่ไสน้อนั่นน่ะหัวหน้า ได้ยินข่าวว่าได้อันนั้นได้แมงดาหลายบ่
บ่มีเอ้ยเอ้ยบ่มี
บ่ บ่มีบ่
แต่ว่ามัน ได้สามสี่ตัวเลยบ่ได้ไปใส่
เออ
บ่ได้พูดตัวเองเลย เขายังแคมคณะน่ะปะ มันเฮ็ดกับดาบอยู่แถวอันเสาเครื่องนั่นนะ
อืม
บ่ได้
อันนี้คือบรรยากาศยามแลงเถียงไร่เถียงนาบ้านนอกบ้านนาพี่น้อง
เอาไปประหารมามันก็เล็ก
อยู่ตามประสากะม่วนอยู่เลยพี่น้อง
หาเรื่องนำหน้าบ่เพื่อนหน้าแห่ง
โอเคค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี
เออน้ำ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 